ตัวเลขฝากต้อนไว้พี่น้อง FC อ่าผู้เพิ่นบอกว่าฟ้าวไปหาเงินไปออกแมคโครมาโลดมากวดเอาเงินงวดนี้อย่าไปซื้อรถป้ายแดงธรรมดามันบ่สาใจปู่ว่า
รถสิบ รถสิบล้อ
อืมปู่บอกว่าออกสิบล้อ
อืม
กลับซื้อแมคโครมากวดเอางวดนี้คักๆโลดว่าซั่นสามตัวแตก
เนี่ย
เอาเข้ามาแล้วสิบหกท่านนะครับ
อันนี้ก็ดู
เข้ามาแล้วสิบหกท่านนะครับ ก็
เปิดทางไกลกัน
อันนี้มันยังนี่
คลองพารวย
ห้องพารวยป่ะนี่
ค่ะ
เออ
คลองพารวยอะไร
เอาใส่อะไรไม่คู่นะ
ครูบาเพิ่นต่อไฟให้มาอยู่ในห้อง
โอ้นั่งอยู่นี่ล่ะ
ฮะ
เพิ่นต่อไฟปลั๊กไฟปลั๊กไฟมันบ่ถึงตู้เย็น
ครับผมหมายหมายถึงอหย่างปู
ปูเปิดพัดลมหมอบ่เป็นหยังค่ะปู
อืมเอาบ่เปิดก็บ่เป็นหยังดอกปูจังซี่น่ะมันมื้อนี้มันบ่ฮ้อน
อืมมันบ่ฮ้อน
น่ะ
มื้อนี้มันบ่ฮ้อนดอก
อันทางในอันตู้เย็นบ่นั่นซั่นนี่ก็เลยยับอัน
แต่ละคนพามาเพิ่นถามว่า
ครับผม
ให้เพิ่นมาต่อปลั๊กไฟให้
เอาตั้งกล้องให้มันแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
อ่าของยังไม่ถึงมือ ถามว่าตัวอย่างตัวอย่างเขาก็ส่งให้เขาแล้วจ้าจ้า
อืม
มืดบ่ล่ะ
เดี๋ยวเราค่อยเคลียร์กัน
บ่มืดดอกปูพอดีพอดี
ติดหลอดเดียวนึงว่าสิติดนี่จักหลอด
อืม
มือบ่แม่นได้รับแล้วมั้งมันน่าจะได้รับแล้วดอก
สองหลอด สิติดไฟอีกอยู่
แต่มันมี
แต่ว่าว่าสิตีฟ้าก่อนนี่ล่ะ
ครับผม
ราคากล่อง
แต่ว่าปวกมันคือยังให้แท้วะ
จ้ามันแพง
โอ้คันเพิ่นปวกหลายอย่าตีต่อฟ้าปูเอ้ย
เป็น มันเป็นระยะทาง
เออ ปวกหลายหลาย
จ้ามัน
จังซี่ที่ผมว่ามันงามแล้วเพราะว่าปูเพิ่นปูแป้นแกบดีแล้วแหม
มันจะเป็นระยะทางไกลเนี่ยจะเป็นหาบาทจังสี่สามห้าสามห้าอย่าง
เออ
เนาะ
นะ
เออ
เอาบัดนี้ เข้าสู่ภาวะ
อืมเขาเลี้ยงเขาเล่ากัน
เนาะเขาเรียกเขาเล่าเนาะปูเนาะ
อืมเอาเอาเอา
เอาตัวเดียวแข็งๆเลยได้อปูมัน
หืม
เอาตัวเดียวแข็งๆเม็ดเดียวเน้นๆหน่อยให้มันได้ซื้อแมคโครเลย
เดียวเห็นแคนเลยว่าที
ครับผม
ครับผม
ความหมายสามตัวให้มันแตกปูงวดนี้นี่
อืมอืม
ผมสิไปออกแมคโครมากวดเลย
อืม
หอบบ่ไหวมันต้องใส่แมคโครโจกเอาโลดเงิน
ปวด
กวด
จกเลยว่าที
โจกเอาเลย วันนี้ว่ามันคักอยู่ดิวันปูมั่นใจคักอยู่เบิ่งคลิป
อืมมั่นใจมั่นใจฝันดีไหม
เบิ่งคลิปก็ได้วะ
ฝันดีเออฝันดี
ครับ
โอ้เบิ่งของน้องเบลก็หลักแสนกว่าพุ่นเด้
เออ
เออเห็นนั่นอยู่เออ
ครับผม
แสนขึ้นอยู่เพราะว่ามื้อนั้นเพิ่นโทรมาเอานะ
ครับ
โทรมาเอาก็ไปเข้าเบิ่งก็ห้วย
น้องเบลว่าออกรถป้ายแดงแต่ผมสิบอกว่าออกแมคโครงวดนี้
อืม อ๋อเอาแมคโคร
ครับออกแมคโครเลยกวดเอาเลยเงิน
เออกวดเลยติ
ป้ายแดงใส่บ่พอดอกมันคันน้อย
เออบ่พอ
ครับแมคโครเลย แมคโครกวดเอากวดเอารถผมว่าอะเอาสั่นตัวเนาะบัดนี้เนาะเดี๋ยว
อืม เอาอันงวดนี้ปู่ก็ว่าอยู่เด้โอ้ยสั่งบ่ซื้อได้แท้สิซื้อจากหนองคายไปฮอดโคราชนี่มันสิได้จักรถตู้ซะเด้
นั่น
งวดนี้แหมงวดงวดที่นี่แหมงวด
นี่ล่ะได้แล้วคอนเทนต์
งวดที่ผ่านมานะนี่นะ
โอ้บ่
ปู่คิดว่าอยู่นะงวดนี้แหมงวดที่มันแม่นตรงเป๊ะๆเห็นไหม
ครับผม อืม
ยังว่าคืองวดนี้แหน่ยังว่าเก็บไว้เลยนี่ไว้นี่บ่ได้เอาทิ้มเลย เข้าเต็มๆมา ว่าบ่ฝันว่ามันยังฝันท่านี้นี่ว่านั่นบัดเลขออกแล้วพุ่นล่ะจังสิให้มาออกตัวนี้เอ้าสิออกมาจังได๋เลขตัวนี้ซั่นนี่ตัว 32นี่แหม
ครับผม ครับ
นี่แหมนี่แหมนี่แหม
อืม
ว่าอยู่เมื่อคืนนี่เอ้าสิว่าจั่งซั่นซั่นนี่เลขออกแล้วสิอั่นสิมาให้ออกอยู่32มันนี่มีฮานอยอีกบ่หลังที่หลังแม่นบ่เอางวดนั้นปู่ก็ให้จังซี่เด้มันมาให้011ก็มาเข้าฮานอยที่เขาเจ้าได้น่ะ
หึ
จากฮานอยจากลาวแล้วปู
มันไปเข้าเลขฮานอยนั่นนี่
ต้องค่อยแปลเอาบ่
หลายอย่าง
ถ้าโดนประเด็นละปูหมดเลย
เอ้าก็งวดวังผ่านมานี่เออวังชุดที่หลังก็วังผ่านมาก็งวดเมื่อกี้นี่แหล้วงวดที่มันเข้าอันก็ยังมาเอาน้ำอยู่นี่
ครับ
ที่มาเอาห้าสามเจ็ดแม่นบ่
ห้าสามเจ็ด
อืม
เออ ก็ยังบอกว่าให้ขึ้นแต้มลงแต้มมานี่
ครับ
ลงก็เป็นหกขึ้นก็เป็นแปดนั่นนี่
ครับครับ
ก็เลยมาเข้าแปดนี่
ครับ
อืมอันนี้
สภาพเห็นมา
เริ่มแรกเลยนี่ จุดออกมาเริ่มแรกเลย เริ่มแรกเลยให้เห็นเลขทูบน้ำนี่เลขทูบเลขทูบแต่ว่าตัวนี้เขาเจ้าโทรมาว่าซื้อบ่ได้แล้วปู่ว่าซั่นนี่ซุ่มจับออกที่แรกเพิ่นว่ามันอยู่ตัวเก่าล่ะเลขว่าซั่นแต่ว่ายับยับลงเด้อบัดนี้จะยับขึ้นบัดนี้ยับลงว่าซั่น
ครับ ครับ
ก็เลยมายับลงนั่นล่ะ
ครับ
แต่ว่าบัดซุ่ม FC โทรมาว่าซื้อบ่ได้แล้วเด้ปู่เลขตัวนี้ว่าซั่นเลขปู่อั้นแล้วว่าซั่นว่า
ครับ
อั้นแล้วเขาคืนพร้อมว่าซั่นอ้าว
อืม
ชุดชุดที่แรกอะนะ
ครับผม
ผู้เพิ่นเพิ่นผู้ก็ว่ามาเพ่งเนาะมาเพ่งมาจุดธูปตอนเพิ่นเข้ามาที่แรกวันที่ยี่อ่า16 17เพิ่นเข้ามาวันที่17นี่มาได้เพ่งเพ่งได้สามตัวเดียว
ครับผม
ก็เลยมาจับออกนี่ล่ะสามสี่สาม
โอ้ย โทรศัพท์กล้องผ้ารวยนี่เนาะวานมันกำแป้งวานใส่ไว้เนาะขาวสุกมวกอยู่บัดนี้มันเห็นบ่เห็นตัวเลขเลยแหม
เห็นบ่ล่ะเห็นนำหมู่บ่
ครับ
อ้อ
บ่ก็พอเบิ่งได้อยู่ดอก เพิ่นสิหาหมอดูมาดูหมอเอาดอกติยามเบิ่งเอ้า
อิหยังก่อนล่ะลืมชื่อเลาบ่
คำ
คำพาพาโชคครับผม
คำพาพาโชค
คำพาพาโชคเออ
ครับผม
อ๋อคำพาพาโชค
เอาบัดนี้ที่เข้าสู่เหตุการณ์นี้บัดนี้เนาะปู่เนาะ
อืม เอา
ครับผมเอานมัสการครับปู่ครับ
อืมอ่าๆเจริญพรเจริญพรเอามา
นมัสการครับ
อืมๆเอามากันหลายช่องอยู่เนาะ
ครับผมมื้อนี้ก็มากวนยามค่ำมื้อนี้ก็ได้
อืม
ได้ยินข่าวว่าปู่สั่งให้ไปจองป้ายแดงอย่างเร่งด่วนว่าซั่น
แม่นแม่น
ครับผม
เออบอกนั่นโลดมั่นใจอยู่
ครับผมมั่นใจตัวใดล่ะปู่
บอก มั่นใจ ตัวนี้เต็มแล้ว ตัวมั่นใจที่ตัวนี้ก็มั่นใจอยู่เด้
ครับผม
แต่ว่าแห่งว่าเต็มแล้วว่าซั่น
527นี่บ่ปู่
เออ527เพราะว่าเพิ่นว่าให้ขึ้นแต้มลงแต้มอันแต่กี้ว่าขึ้นแต้มเนาะบัดนี้บัดวันนี้ว่าให้ลงเด้บัดนี้บ่ให้ขึ้น
ครับผม
ให้ลงอย่างเดียวว่าซั่น
ครับผม โอ
เลขอ้ยู่ตัวเก่าแล้วว่าซั่นให้ลงบัดนี้ว่าซั่น
ครับ
แต่ว่าเพิ่นฟังข่าวมากระแสมาเต็มแล้วว่าซั่นซื้อบ่ได้ว่าซั่นอั้นพร้อมว่าซั่น
ครับผม ครับผม
บัดนี้ก็เลยมาฝันนี่ล่ะฝันว่าได้ไปนี่ล่ะเอาชุดสองนี่ล่ะ
ครับ
ชุดสองนี่ล่ะก็เลยมาฝันว่าเห็นไปล่ะเห็นมันไป
ตกลงเป็นชุดสองเนาะปู่เนาะ
เห็นไป เห็นมันไป เนี่ยหมดตัวไป
อืม
ก็เลยมาชุดสองนี่แหละก็เลยมาฝันว่า ไปขึ้นเทิงโบสถ์นี่ละ
ครับ
ไปขึ้นเทิงโบสถ์ก็เลยว่าเอ้ากลไกเพิ่นย้ายอั่นเพิ่นย้ายไปได้จั่งใดย้ายพระพุทธรูปลงบ่ได้ม้างได้หยังนี่ซั่นเดะแต่เป็นหลุมสองหลุมเดะเป็นหลุมสองหลุมจั่งซี้ล่ะ
ครับ
หลุมสองหลุมอันที่เป็นกลไกว่าย้ายเพิ่นไปได้ว่าซั่น
ครับผม
แต่ว่าคือคืองึดแท้ย้ายไปได้จั่งใดนะ
ครับผม แต่วันนี้น่ะปู่
หึ
คือได้ยินวิบแหววอยู่หนึ่งว่าฝันว่าจั่งใดบ่คือว่าฝันดีฝันว่าจั่งใดว่าจำบ่ใครได้ก็คือจำได้อยู่คือจั่งใด
อืมจำบ่ได้ว่าอั่นเดี๋ยวเลขออกแล้วเดี๋ยวสิให้ตัวนี้มาออกกันนั่นอ้าวตัวนี่แหมตัวอั่น32นี่เอ้าจะมาออกจั่งใดซั้นนี่เลขออกแล้วจั่งสิมาให้
มันมันเป็นจั่งใดปู่ลองเว้าสู่ฟังดูมัน
ก็ ก็บ่รู้คือกันเดะว่า เดี๋ยวสิให้ทีหลังว่าซั่นว่านี่
เลขออกแล้ว
เออเลขออกแล้วเดี๋ยวสิให้ทีหลังว่าซั่น
ห่วย
32นี่ว่าซั่นเอ้า
คือวาจั่งซั้นเนาะปู่เอ้ย
คือว่าจั่งซั้นเลขออกแล้วยังสิมาให้จั่งใดซั้นนี่
อืม
เลขออกแล้วสิให้ทีหลังดอกตัว32นี่ว่าซั่น
ครับผม
อ้าว
ฝันฝันมื้อใดปู่
เมื่อคืนนี่เด้
เมื่อคืนนี่
เออเมื่อคืนนี่เด้
ฝันสดๆร้อนๆหมาดๆตัวนี้
แม่นแม่นแม่น
อืมหยดติ่งๆเลยบัดนี้ไหม้เอี่ยมเหลี่ยมม่งๆ
แต่ว่าหนึ่งหั้นก็พลาดแต้มหนึ่งในตัวล่างนี่เนาะตัว
ครับผม
อันอ่าอิหยังล่ะ4 43เนาะมันออก 42เนาะ
ครับ ครับผม ครับ
แต่พิจารณาเบิ่งหาเที่ยมันมันมีบนมีล่างเนาะหาเที่ยนั้นเราก็เอาตัวนี้ไว้นำเลขเพ่งนี่ก็บ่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 เป็นตาถิ่มเด้เพราะว่าได้ตัวเดียวโคโลเลยเดะนี่
โอ้ ครับผม
ตัวสามเนี่ยเออสามนี่ได้ตัวเดียวโคโลเลยเด้ก็เลยมาจับออกว่าสามสอง
คันแม่นสามนี่สิเป็นสามสองบ่ปู่
สามสี่ แม่นต้องเป็นสามสองสามสาม
ในชุดสามนี่ปู่มั่นใจตัวใดหลายกว่าหมู่ปู่คันติดสามสมมติว่าติดสามปู่
ตัว ติดสามนี่สิมาสามสี่
สามสี่
เออสามสี่เพราะว่าไปยิ่งเด้เพ่งที่แรกที่แรกเพ่งใส่พอไส้ผู้แฟนเพิ่น
ครับ
บ่ให้เพิ่นบ่ให้บ่ขึ้นเลย
ครับ
บ่ขึ้นบัดนี้มาเพ่งใส่แม่ยิ่งเห็นสามตัวเดียว
ครับผม
สามตัวเดียวแสดงว่าสิเขามาเลขวิ่งบ่ซั่นนี่บัดนี้ก็เลยว่าเอ้าผู้หญิงกับน้องน้ำสี่อยู่แล้วก็ต้องเอาสามสี่นะ
ครับ
คันไปลงก็สิเป็นสามสองสินะ
ครับ
แต่ว่าคันสามสามบัดนี้มาตัวนี้บัดนี้
ครับ
ตัวที่นี่อยู่ในโบสถ์นี่ ตัวนี้ปู่เคยถืออยู่ประเทศนอกแต่เป็นฆราวาสไปอะนะ
ครับ ครับผม
เป็นฆราวาสไปอยู่ประเทศนอก ก็เลยว่าได้ไปเข้าในโบสถ์เอ๊ะเลขตัวนี้สิบ่มาบ่ซั่นนี่ตัวเก่านี่ซั่นนี่
โอ้
เลขตัวนี้เคยออกแล้วเด้
ครับ
ออกอยู่แขนนี่ล่ะ ออกอยู่แขนน้องสาว
ครับ
สามสามแดงจึ้งครึ่งเลย
ครับ
มันนี่เจ้าของก็เลยว่าเอ้ามันออกอยู่แขนเนี่ยแขนมึงมันต้องเป็นหาเด้อเด้
ครับ
ก็เลยเอาหาสามสามนั่นเด้เลขออกมาแต่สี่โมงแรกนี่ก็ไว้สี่สามสามเลยเว้ยน้ำไม่ยิ่งเนาะ
ครับผม
<laughs> ได้ได้แต่สามสามอืม
โอ้
ได้ได้แต่สามสามเลย
อันนี้คือปูเบาย้อนสู่ฟังตั้งแต่ที่มันออกครั้งก่อนตะโดดแล้ว
อืม
อืม
ครับ
มันออก เคยออกนะเคยเข้าไปในโบสถ์นี่ละ
เคยออก
อืม
ตอนต่อไป แต่ว่าตั้งแต่เลขออกมาตั้งแต่ฝันทั้งเลขเพ่งเลขหยังมาจนฮอดมื้อปัจจุบันมื้อนี้วันที่ยี่สิบ
ยี่สิบหกครับมื้อนี้
ยี่สิบหกเนาะ
ครับ
บ่ไกลแล้วตัวนี้เนาะ
ยี่สิบหกปึ๊บ
การเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวด้านตัวเลขปูยังยังบ่ทันเปลี่ยนเข็มไปทางใดแมันบ่ปู
บ่บ่ยัง
ยังคงที่แมันบ่
เออยังอยู่คงที่นี่ล่ะมั่นใจตัวนี้คือเก่าอยู่
ครับผม
มั่นใจตัวเก้าหนึ่งน่ะ
เป็นมั่นใจนี่คือห้าเก้าหนึ่ง
แม่นมั่นใจคือ 591
เนาะเดี๋ยวผมเบิ่งใบไต้ก่อนนะคือเปลี่ยนจังไดใส่ใบไต้น่ะปู
ไม่ใต้
ใบใบบางหนึ่งหั่น
ไม่นี่บ่
ใบที่แรกอะนะ
ไม่นี่บ่
หั่นละหั่นละใบใบที่แรกนี่แม่นบ่
โอ้นี่บ่
ครับผม
นี่ใบที่แรก
ใบนี้อ๋อให้ว่าที่แรกนี่ ปูเน้นไปที่ห้าสองเจ็ด
อืมเพิ่นว่าเพิ่นว่าเลขอยู่ตัวเก่านั่นล่ะว่าซั่น
เนาะ ครับ
ก็สิว่าตัวเก่าตัวเก่าตัวใดวังหนึ่งหันก็ให้ตัวนี้แม่นบ่ล่ะนี่นี่
ครับ
537นี่แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
ก็ขึ้นว่าก็538แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ก็ลงก็ว่า536บัดนี้ก็เลยมาเข้า538แม่นบ่ล่ะเป็นขึ้นบัดนี้เพิ่นว่าเลขอยู่ตัวเก่านี่ล่ะว่าซั่นลงแต้มเด้อบัดนี้ว่าซั่นจะขึ้นให้ลงแต้มว่าซั่น
ครับผม ครับผม อืม
เลขอยู่53 537ก็เลยก็เลยมาลดลงให้แล้วก็เลยเป็นว่า
ครับ
ห้าสองเจ็ดนั่นนี่บัดนี้เอาลงเต็มเจ็ดบ่หนี้ซั่นนี่ก็ว่าเจ็ดนี่เจ็ดบ่หนี้ก็เลยมาลงอีกทางหน้าอีกสี่สี่สองเจ็ดอีกนี่
ครับผม ครับ ครับ
ทั้งทั้งช่องเพิ่นก็เลยมาเอาว่า เอาตัวนี้เนี่ยปูมาเทียมันลงว่าซั่นว่าก็เลยมาเอาสี่สองหกนำซั่นนี่
โอ้มาเอาที่สองหกนำเนาะปูเนาะ
อืมอืมทั้งช่องทั้งอันเอฟมินเพิ่นว่าเอาเอาตัวนี้ไว้นำปูว่าซั่น
ครับผม อืม
ถ้าเทียมันลงเจ็ดว่าซั่น
เอาแล้ววันนี้ล่าสุดบาดนี้เนาะปู
เอาก็ อืมวันวันนี้มันล่าสุดตัวนี้
อ่า วันนี้ล่าสุด
โตมาฝันอยู่ในโบสถ์ขึ้นโบสถ์นี่ล่ะ
ครับผม
ปู่ฝันว่าในโบสถ์เขาเจ้า
เป็นหยังเขาได้ตีเป็นเก้าไอห้าเก้าหนึ่งบัดนี้ปูที่ไปที่มา
มันย้ายอันย้ายพระพุทธรูปลงไปได้ยังไงล่ะนี่ไปอยู่ทางใต้พุ่นไหม
ครับ
ทั้งใต้โบสถ์ทั้งหลังพุ่นไหม
ครับ
ไปเลี้ยวเบิ่งเพิ่นมันนั่งเจิ้นเทินอยู่ทั้งหลังพุ่นมานี่
เออ
ก็เลยว่าห่วยเพิ่นก็นั่งเก่าอยู่แล้วก็องค์หนึ่งก็หนึ่งอยู่แล้วจังซี่นะ
ครับ
ก็เลย มั่นใจเลยว่าเก้าหนึ่งนี่
มาแน่นอน
มาแน่นอนจังซี่นะอืม
ครับผม อืม
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
ตัวตัวไหนสนะให้ออกรถป้ายแดงนะปู
ก็ชุดนี้ละชุดนี้ละชุดนี้ละอืมชุดนี้ละห้าเก้าหนึ่งนี่ละ
ชุดใดจัน โอ้หาเก้าหนึ่งให้ออกรถป้ายแดง
อืม แมนชุดนี้ละ
อืม
แต่ว่าอาจมันจะมาตัวนี้มาลางตัวนี้มาบนจังซี่นะ
ครับผม
เลขปูมันจิเพื่อเผื่อมันจิเข่าทั้งบนทั้งล่างสินะ
แล้วแล้วฝันล่าสุดเกี่ยวกับสามสองนี่ปูมีความ
อันอันอันนี้บ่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 ทันได้นั่นเพิ่นว่าเลขออกแล้วเดี๋ยวสิให้32นี่ว่าซั่นเอ้าเลขออกแล้วสิมาให้จังได32นี่ซั่นนี่ปู่ว่า
นั่นว่าจังได โอ
บ่บ่บ่ต้องเอาเกี่ยวล่ะ
้ ครับผม
บ่ต้องเอาเกี่ยว
บ่เอาเข้ามาอั่นบ่ปู
บ่บ่บ่เอาเข้าบ่เอาเข้า
โอ้ให้ให้
เพราะว่าเลขออกแล้วจังสิมาให้บ่แม่นเด้แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
แม่นครับ
ครับผม
อืมบ่แม่นต้องต้องก็ว่า ต้องให้มั่นใจคือจังเพิ่นบอกว่าคนถือหมดวัดว่าซั่นเลขออกแล้วว่าซั่นตัวใดล่ะ642มัน
อืม
ตึมเหมือนกันเลยยามมื้อเช้าแม่นบ่ล่ะ
ตึมรถที่โอ้ยพูดแล้วเนาะปูเนาะ
เออจังซั่นมันจังแม่นเออ
อืม เอากันนะ ตอนนี้ผู้ก็เน้นไปที่หาเก้าหนึ่งครับพ่อพี่น้องครับเปลี่ยนสองตัวก็ที่เน้นไปที่เก้าหนึ่งผู้มักวิ่งกับวิ่งเก้าล้านเปอร์เซ็นต์ปูว่า
อืม อืมแม่นแม่นเก้านี่มาล้านเปอร์เซ็นต์นะ
อืม อ่าในส่วนเลขสี่สามสามนี่เป็นเป็นเลขเก่า
เป็นเลขอ่าปู่เคยถูกอยู่อั่นประเทศไต้หวัน
ครับผม
ไปไปอยู่ที่นอกนะ
ก็ก็เลย
ก็เลยงวดนั้นงวดนั้นซื้อเลขตัวนี้แล้ว เขามาหลบอยู่ในโบสถ์เด้
ครับ
เขามาหลบอยู่ในโบสถ์เป็นพายุเป็นฝนเป็นมฤตือเท่านะ
ครับผม
ฝนที่ตกเขามาหลบอยู่ในหันนะ
ครับ
ซื้อเลขตัวนี้แล้วนะว้าคือฝันดีแต่ได้ไปหลบในโบสถ์จังซี่นะ
ครับผม
บัดนี้ก็พอจะสี่โมงแรกมากก็ห้าสามสามเลยเหรอเว้ย
ครับ
บ่ปู่เป็นหยังปู่ก็เขียนได้เขียนตัว433มาครับ มันเกี่ยวกับโบสถ์บ่คือจั่งใดคือคือเขียนเอาเลขตัวเก่ามา
บ่บ่เลขตัวเราเคยได้นะเคยได้อยู่หั่นแล้วเข้าไปในโบสถ์จังซี่แหม
ฮะ โอ
ครับ
อันอันนี้มันเป็
้
ฝันคือเก่า
นโตนะ
ปู่ฝันว่าเข้าไปในโบสถ์คือเก่า
อืม แม่น
ครั้งหนึ่งที่เคยถูก4อ่า533เนี่ย
433
433บ่งวดนั้นก็ฝันว่าได้เข้าไปหลบในโบสถ์คือกัน
อืม อืมได้ไปรบในโบสถ์เป็นพายุ
โอ
เป็นพายุคือฝนสิตกนั่นนะฟ้าร้องมาดึมๆย้านนะเข้าไปหลบอยู่หั่นนะ
้ ครับ ครับ
ครับ
อืม
ก็เลยว่าเอ้าเลขตัวนี้สิบ่มาบ่จังซี่นะ
ครับ
ก็เลยเป็นอันว่ามีสองคู่
ครับ
ครับผม
เป็นเลขสามตัวมีสองคู่
อืม
ที่ไปที่มาเนาะ
อืมที่ไปที่มาตัวนี้เป็นตัวเลยตัวนี้มาแปลเอา
ครับ
ครับ
แปลเอาคือจังตัวนี้แหมนี่แหมนี่แหมงวดว่าฝันเห็นพระรูปสี่องค์นี่แหม
ครับผม
มาแปลเอาแม่นบ่ล่ะงวดนั้นก็ฝันว่าเห็นพระรูปสี่องค์เด้
ครับ ครับ
น้ำเจ้าของนี่เป็นทหาอยู่แล้วนะ
ครับ
หาพระพระพระพุทธรูปเพิ่นเป็นใหญ่ก็เก้าอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
เก้าครับ
ครับ
สี่องค์ก็สี่อยู่แล้วเห็นบ่ปานจะว่างเลยเห็นบ่นี่
ครับผมห้าเก้าที
เอ่อ
เออ นี่ก็
โอ้ย
ฝันดีเห็นบ่ที่มันออ้กมาแล้วเห็นบ่
โอ
ครับผม
ที่มันพาดผลงานพาดมาแล้วเห็นบ่นี่
ครับ ครับ
ครับ
เนี่ย นี่ตรงๆเลยเหรอก็มาจับบอกเก้าสี่สี่เก้าก็มาเต็มๆอีกเห็นบ่นี่
พระพุทธรูปก็เก่าอยู่แล้วเนาะปู่มีสี่องค์ก็สี่
เออ มันมีเก้ามาอยู่แล้วนะ
บุ๋ยบัด
พอเพิ่นเป็นประธานประธานใหญ่แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ครับผม
แต่บัดนี้เห็นองค์เดียวบัดนี้
อื
เห็นองค์เดียวบัน
เห็นองค์เดียวเพิ่นใหญ่ลงไปทางใต้แล้วก็เจ้าของอยู่ทางสิมพร้อม
มก็เลยมั่นใจครับ
ครับผม
ครับ
เจ้าของอยู่ทางสิมก็นำตีเจ้าของก็นำหาบัดนี้
ครับ
ครับ
เพิ่นก็พระประธานก็ต้องเก้าอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ครับ
องค์หนึ่งก็หนึ่งอยู่แล้วเพิ่นใหญ่ลงไปล่างแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
ครับ
ก็ตีใส่กันเลยก็มันจับออกก็ห้าเก้าเก้าห้าเออเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าจังซี่แล้ว
ห้าเก้าหนึ่งรถละที่
อื
ล่ะ
ม
เออ
ชัดเจนแล้ว อันหกหนึ่งกับห้าศูนย์แปดนี่มาจังไดบัดนี้ปู
โอ้ อันนี้อัน
กับห้าเจ็ดนั่น
เอฟ เอฟมินเพิ่นเข้ามาเพิ่นว่าอันปู่ปู่เกิดอันพศใดว่าซั่น
ครับ
อันเขาเจ้าฝันเกี่ยวปู่ว่าซั่นเขาเจ้าอยากรู้จักว่าซั่นก็เลยบอกเพิ่นว่า เกิดสองห้า
อย่างนี้ว่าเพื่อนว่าเลขโทรปูจริงจริงออกแล้วดิเผลอบ่ได้ดิ
เล เลโก้เหรอ
ว้ายเลขโทรเนาะวนอยู่แต่เบอร์โทรนี่ดิ
คัน
เหลือแต่หกหนึ่งยังบ่ออกตอนนี้ครับ
ยินบ่อันเบอร์นั่นเบอร์ที่เก็บไว้นั่นน่ะ
ครับ
คันแม่นเอาไปลงมันหันยังเต็มๆเลยเบอร์นั่น
บอก
เบอร์เบอร์ที่ลงไม่น้องเบลเบอร์นั่นบอกว่าอั่นเอาเบอร์ปู่อั่นลงนำแน่เด้อว่าซั่นว่ามันสิเอาเบอร์เก่าไปเอาเบอร์ใหม่เบอร์ที่บ่ให้ไผนะเบอร์ที่ล็อกไว้น่ะเบอร์นั้นมันเป็น83ตรงๆเลยดิ
ครับ โอ้ ครับผม ครับผม
เบอร์นั่นน่ะ เบอร์ซิมสองน่ะนะ
บัด บัดนี้มันเปลี่ยนสีได้บัดนี้ปู
อืม
เลขเจ็ดสองนี่ดังวันพุเดี๋ยวนี้
แม่นจนเขาเจ้าโทรมาว่าโอ๊ย
ระวังให้ดีเพียงแปดเจ็ดสาม
จน 873นี่ว่าติเบอร์โทรใกล้เว้ากับฟานอยู่นี่เว้ากันบ่แม่นเนาะ
ครับ เนาะปูเนาะ
เลขขันน้ำมนต์ก็เข้าเนาะ
ครับ
ขันน้ำมนต์ก็เข้า83แหมปู่ว่า
ครับผม
อันนี้8กับ3นี่มันตัวเดียวกันเด้อว่าซั่นว่า
อ่า แปดแปดสามออกแล้ววันนี้ก็เหลือเจ็ดสามบาทนี่
ครับ
อ่ามันสิเฉียดกันขึ้นมาแต้มเดียวเท่านี้เนาะ
แม่นๆบุญพารวยเว้าใส่แม่นเป๊ะอยู่เด้อ
ครับผม แล้วเก้าหนึ่งบาทนี่แล้วเก้าหนึ่งระวังหมุนหัวลงมาเป็นศูนย์หกหนึ่งนี่เพียงนี่
ครับ
แม่นบ่ปู
อืม
อันเด้ศูนย์หกศูนย์หนึ่งนี่แหม่
เป็นไปได้ติเออ
ผมว่าสิวนอยู่ในเบอร์โทรศัพท์นี่ล่ะว่าโดยส่วนตัวผมว่าคิดว่า
วนวน วนอยู่นี่ล่ะเออ อืม
แต่ว่า
แต่ว่าแต่ว่าแม่นว่าจั่งใดก็มื้อสุดท้ายอย่าลืมเด้อ
ครับ
แต่ว่าห้ามห้ามถิ้มปู่ว่าเด้อมื้อสุดท้ายนี่สำคัญอีหลีเออ
เออ
FC ทั้งแอดมินเด้อเพราะ
ครับผม
ครับผม
ว่างวดนี้ปู่มั่นใจหลายเพราะว่าคันพากันมีทุนก็คือจั่งปู่ว่านั่นล่ะ
สาธุ
ครับ
ครับ
เอาคนละคันโลดรถบัดนี้ขี่คันไผคันมันโลดบัดนี้มา
ครับผม ครับ
เออ
ผมว่าเอาป้ายแดง ผมจะเอาแมคโครยังว่ามัน
เออแมคโครกวดโลดล่ะติ
มากวดเอารถ
ว่าซั่นผมสิออก 18 ล้อซั่นมาใส่
เออ
เออๆ
อันตัวกับพอดีกับเขาก็แมคโครไฟนี่เด้
นั่นล่ะ
ผู้หนึ่งแมคโครผู้หนึ่งสิบล้อติ
ไปในแน่ไปนำกันเลยเออ
เอาไปน้ำกัน
ผมสิเป็นคนแก่เนาะ
เออ
มั่นใจซุมทั้ง FC ก็บอกเพิ่นอยู่ผู้ใดมีหนี้มีสินผู้ฝันดีแล้วเด้อ
ครับ
ครับ
พากันเอาไปปลดผู้ใดสายใดโทรมาก็มีแต่ซอยเหลือแหน่ปู่ซอยเหลือแหน่ปู่แม่นบ่
ครับ
แม่นแล้วเด้อบัดนี้บัดนี้เดี๋ยวเราให้พากันเห็นเด้อเดี๋ยวดอก
ครับ
งวดนี้บ่พากันเห็นว่าซั่นออกแล้วจังเห็นว่าซั่นจังซั่นละดวงบ่มีซั่นดอก
ครับ ครับ
ครับผม
งวดอัน594เนี่ยน่ะ
ครับ
ครับ
งวดนี้เห็นแล้วเพราะว่าปู่ลงมาตั้งแต่ที่ที่ว่าแปะเครื่องเดียนแล้วบ่
ครับ
ครับ
เออแล้วก็น่าสิเห็นแล้วล่ะเนาะ
ผมครับ ครับ
อืมผู้ติดตามก็เลยเออก็น่าสิเห็นแล้วล่ะเอ้า
ครับ
FC ก็สุผู้ทุกคนก็กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องนำเป็นกำ
เอา ครับผม
ครับครับผมสาธุ
ลังใจมาเอาเออ
เอารบกวนปูซ้ำนี่เจ้านะปูเนาะ
เป็นกำลังใจมาเอาเออ อืมเอาเอาเอาเจริญพรเจริญพรมีโชคมีหมานสุขสุข
ครับผมขอบคุณปูหลายๆครับ